สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ F1 The Movie เรื่องราวของซอนนี่ เฮย์ส อดีตยอดนักแข่งรถมือฉมัง ที่เลือกหันหลังให้กับความเป็นเลิศ จากการประสบอุบัติเหตุจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อครั้งยังเป็นดาวรุ่งครับ แต่โอกาสในการเป็นแชมป์ก็ได้วนกลับมาหาเขาอีกครั้ง เมื่อรูเบน เจ้าของทีมรถแข่งฟอร์มูล่าวันรองบอลได้ทาบทามให้เขากลับคืนสู่วงการ พร้อมนั่งอยู่หลังพวงมาลัยร่วมกับโจชัว นักแข่งดาวรุ่งมากฝีมือที่ต้องการจะทะยานสู่การเป็นที่หนึ่งซอนนี่จึงต้องรวบรวมความกล้า เพื่อจะตอบคำถามภายในใจของตัวเองครับว่า เขาดีพอจะเป็นที่หนึ่งหรือไม่ หลังจากมอบสุดยอด Cinematic Experience ให้กับผู้ชมมาแล้วในภาพยนตร์เรื่อง Top Gun Maverick ผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Joseph Kosinski ได้กลับมาอีกครั้งกับผลงานใหม่อย่าง F1 The Movie ที่เปลี่ยนจากความตื่นตะลึงกลางเวหา สู่ประสบการณ์อันน่าตื่นเต้นบนสนามแข่งรถสูตรหนึ่ง โดยหยิบเอาเทคโนโลยีการถ่ายทำของ Top Gun Maverick มาย่อส่วนให้ทั้งเล็กและก็เบาขึ้น จนสามารถประกบติดเข้ากับตัวรถแข่งได้โดยไม่เสียสมดุลครับและหากว่ากันในเชิงของการตลาด การจะบอกว่า F1 The Movie เนี่ยเป็นแคมเปญโฆษณาฟอร์มยักษ์ของ Apple ชิ้นหนึ่งก็คงจะไม่ผิดนะครับ เพราะไม่เพียงแต่เป็นผลงาน Original Content ของพวกเขาเท่านั้น แต่ Apple ยังได้คิดค้นระบบการถ่ายทำชนิดพิเศษขึ้นสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ โดยตลอดการแข่งขันฟอร์มูล่าวัน 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา Apple เนี่ยได้เปลี่ยนกล้องถ่ายทอดสดของรถบางคัน ให้กลายมาเป็นกล้องของพวกเขาเอง ซึ่งกล้องดังกล่าวเนี่ยใช้เซ็นเซอร์ชนิดเดียวกับ iPhone และก็บันทึกภาพออกมาเป็นไฟล์ Apple ProRes ซึ่งมีคุณภาพสูง และก็เหมาะกับการนำไปแก้สีในภายหลัง เพื่อเป็นการยืนยันครับว่าเซ็นเซอร์และก็คุณภาพไฟล์ของ iPhone นั้น สามารถผลิตภาพยนตร์ในระดับสูงได้อย่างไร้รอยต่อครับยังไม่นับรวมกับการปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์ฉบับ Haptic Trailer ที่จะทำให้โทรศัพท์มือถือของผู้ชมนั้น สั่นตามจังหวะที่เกิดขึ้นในเรื่อง ซึ่งหากมองจากกระแสตอบรับแล้ว Apple เนี่ยอาจจะพัฒนาสิ่งนี้เอาไว้สำหรับภาพยนตร์ฉบับเต็มด้วยก็เป็นได้นะครับ โดยไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่า การจะเข้าถึงประสบการณ์การรับชมดังกล่าวจำเป็นต้องดูผ่านอุปกรณ์ของ Apple บนสตรีมมิ่งอย่าง Apple TV Plus เท่านั้นครับ แต่อย่างไรก็ตาม ผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Joseph Kosinski ก็ได้ยืนยันอย่างหนักแน่นนะครับว่า F1 The Movie คือภาพยนตร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการรับชมในโรงภาพยนตร์เป็นหลัก ซึ่งหลังจากได้รับชมแล้วเนี่ยผมก็สามารถยืนยันได้นะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ หากมองในแง่ของโครงสร้างแล้ว F1 The Movie คือผลงานที่หยิบเอาสูตรสำเร็จของภาพยนตร์กีฬามาใช้อย่างชัดเจนครับ มีหนำซ้ำในบางมุมเนี่ยมันยังเป็นการหยิบยืมเส้นเรื่องจาก Top Gun Maverick มาใช้อย่างไม่ได้หลบซ่อน โดยเฉพาะกับการเขียนตัวละครหลัก ให้เป็นคนจากเจเนเรชันก่อน ที่ยังคงเก๋าเกมและก็เต็มไปด้วยประสบการณ์เต็มกระเป๋า หากแต่เคยก่อความผิดพลาดในอดีต และยังคงต้องปรับตัวเข้ากับรุ่นน้องเจเนเรชันใหม่ ที่แม้จะมีฝีมือแต่ก็มีทัศนคติไม่ตรงกัน นอกเหนือจากนั้นแล้ว รายละเอียดแวดล้อมของ F1 The Movie มันก็ดำเนินไปตามสิ่งที่ขนบของภาพยนตร์แนวเดียวกันเรียกร้อง ทั้งการเริ่มต้นของทีมที่เต็มไปด้วยความผิดพลาด ภาพของการฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วง เคมีที่ไม่ลงตัวของทีม เรื่องราวโรแมนติกของคู่พระนาง และเดิมพันที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ทีมทีมนี้อาจจะต้องถูกยุบ หากพวกเขาไม่สามารถคว้าชัยชนะบนสนามแข่งได้ แต่ถึงกระนั้นก็ต้องยอมรับนะครับว่า ภายใต้ความสูตรสำเร็จที่คาดเดาได้ของ F1 The Movie มันถูกปรุงโดยผู้กำกับภาพยนตร์ที่เข้าใจสูตรนี้เป็นอย่างดี จึงทำให้มันสามารถมอบความสนุกเพลิดเพลินได้ตลอดการรับชม แม้จะมีจุดที่อ่อนเหตุผล หรือว่าหย่อนยานเกินไปบ้างก็ตามครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่า สิ่งที่ทำให้ F1 The Movie นั้นแตกต่าง และก็สามารถสร้างความสดใหม่ให้กับการรับชมได้ก็คือ กลุ่มตัวละครนำและการพาผู้ชมเข้าไปสำรวจโลกของ Formula One ครับ มาว่ากันที่ตัวละครนำของเรื่องกันก่อนนำโดยซอนนี่ เฮย์ส อดีตยอดนักแข่งที่โดดเด่นที่สุดในยุค 90 ผู้ซึ่งมีคาแรคเตอร์ไม่ต่างจากม้าพยศที่ไม่สามารถควบคุมได้ครับ การประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่กลางสนามแข่ง ได้สร้างรูโหว่ขึ้นภายในใจของเขาทำให้ซอนนี่เนี่ยกลายเป็นนักแข่งรถพเนจร ผู้ไล่ตามหาชัยชนะในทุกแห่งหน โดยไม่สนว่าสนามที่เขาลงแข่งนั้น มันจะเป็นสนามเล็กหรือสนามใหญ่ครับ โดยสิ่งที่ทำให้ซอนนี่เป็นตัวละครที่น่าสนใจก็คือ ความยอกย้อนภายในตัวของตัวละครนี้ อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับว่าเขาเป็นคนที่ควบคุมไม่ได้ อยู่เหนือทุกคำสั่ง เป็นตัวของตัวเอง มุทะลุดุดัน และก็เสพติดความเสี่ยงบนสนามแข่ง แต่ในขณะเดียวกัน เขากลับเป็นคนที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ เห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมทีม และก็กล้าเสียสละเพื่อสิ่งที่ดีที่สุด ในขณะที่โจชัวเพียสก็เป็นนักแข่งดาวรุ่งมากฝีมือ ซึ่งสิ่งที่ผูกติดมาด้วยก็คือ อัตราอันสูงลิบของตัวเขาเองครับ เขาเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและก็หุนหันพลันแล่น ชื่อเสียงที่ถาโถม ได้ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนหยิ่งผยอง และก็เชื่อมั่นในตัวเองจนมองไม่เห็นความสำคัญของทีม แต่สิ่งที่เขายังขาดก็คือ ประสบการณ์จากการแข่งขัน และการตัดสินใจที่เฉียบคมบนสนาม ตัวละครนำทั้งสองคนนั้น ถูกออกแบบให้ขัดแย้งกันในทุกมิติ โดยเฉพาะนิยามของความเป็นนักกีฬาที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยครับ ตั้งแต่วิธีการฝึกซ้อมที่สวนทางกันของทั้งคู่ คนหนึ่งเป็นคลื่นลูกใหม่ที่เลือกจะใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างเข้มข้น ส่วนอีกคนหนึ่งเลือกจะใช้วิธีการฝึกแบบธรรมชาติ ตามที่เคยใช้ในยุคสมัยของตัวเองครับ ไล่ไปถึงเรื่องนอกสนาม อย่างการสร้างความนิยมบนโลกออนไลน์ การยุยงปลุกปั่นของเอเย่นต์และการโฟกัสอยู่กับสปอนเซอร์ มากกว่าผลการแข่งขันในสนามนั่นเองครับ นอกจากนี้ทุกการลงสนามของทั้งซอนนี่และก็โจชัว พวกเขาไม่ได้แข่งกับคู่ต่อสู้เพียงอย่างเดียวครับ หากแต่พวกเขายังต้องวัดความเร็ว และก็เอาชนะกันเองในการแข่งขันอีกด้วย ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยมันนับเป็นส่วนสำคัญในการขับเน้น dynamic ทางความสัมพันธ์ของพวกเขา เช่นเดียวกับพัฒนาการด้านความคิด และก็ทัศนคติของทั้งคู่ ซึ่งค่อยๆโอบรับวิถีของกันและกันอย่างช้าๆนำมาซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดในการแข่งขันอย่างทีมเวิร์กนั่นเองครับ ไม่เพียงแต่ 2 ตัวละครหลักเท่านั้น แต่ทุกตัวละครในเรื่องต่างก็มีเรื่องราวและก็มีภารกิจที่ต้องเอาชนะเป็นของตัวเอง เช่นตัวละครอย่างเคทก็เป็นหัวหน้าฝ่ายเทคนิคหญิงคนแรกของการแข่งขันฟอร์มูล่าวันซึ่งเธอเนี่ยต้องต่อสู้กับการถูกตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลาครับ รูเบน เจ้าของทีม Apex GP ที่กำลังถูกบอร์ดบริหารกดดันอย่างหนัก และต้องพยายามพาทีมคว้าชัยชนะแรกของทัวร์นาเมนต์ให้ได้ ไม่เว้นแม้แต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายการช่าง ที่เคยก่อความผิดพลาดครั้งสำคัญในการแข่งขัน เธอก็ต้องพยายามจะเอาชนะความผิดพลาด และสร้างการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีมของตัวเองให้ได้ ทั้งหมดทั้งมวลจึงทำให้ตัวละครทุกคนนั้นน่าเอาใจช่วย และก็ชวนให้ผู้ชมนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งไปกับทุกการลงสนามของพวกเขาได้มากขึ้นครับ อีกหนึ่งปัจจัยที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นก็คือ การสำรวจโลกของการแข่งขันฟอร์มูล่าวันซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วจะถูกถ่ายทอดผ่านฉากแข่งรถของเรื่อง ที่ไม่เพียงแต่ยอดเยี่ยมและสมจริงมากๆเท่านั้นนะครับ หากแต่มันยังได้มอบสุดยอด Cinematic Experience และก็เป็นการยืนยันถึงคุณค่าของโรงภาพยนตร์ได้อย่างสมศักดิ์ศรี ทุกฉากการแข่งขันนั้นอัดแน่นไปด้วยพลังงาน ซึ่งพร้อมจะกระตุ้นอะดรีนาลีนของผู้ชมให้หลั่งอย่างท่วมท้น การติดกล้องเข้ากับตัวรถ ได้ทำให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกราวกับลงสนามไปพร้อมกับตัวละคร ในขณะเดียวกันก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยใกล้ชิดและก็เข้าถึงตัวละครได้ ผ่านมุมกล้องที่ติดตั้งอยู่ภายในห้อง cockpit เนื่องจากผู้ชมนั้นสามารถสัมผัสได้ถึงอารมณ์ของตัวละคร ซึ่งถูกสื่อสารออกมาผ่านแววตาของพวกเขานั่นเองครับ นอกจากนี้การถ่ายทำในสนามแข่งจริง ๆ ยังทำให้ผู้ชมเนี่ยสัมผัสได้ถึงความเร็วที่เกิดขึ้น พร้อมรับรู้ได้ถึงความเสี่ยงและอันตรายจากการแข่งขัน ซึ่งบางช่วงบางตอนนั้น ตัวหนังสามารถทำให้ผู้ชมใจเต้นรัว หวาดกลัวไปกับผลลัพธ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น และต้องกลั้นหายใจเพื่อจะลุ้นว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ชนะ โดยนอกจากการถ่ายทำและการตัดต่อแล้วนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญต่ออารมณ์ของผู้ชมเป็นอย่างมากก็คือ ดนตรีประกอบของฮันซิมเมอร์ที่ช่วยปรุงรสให้ทุกอย่างนั้นเข้มข้นมากขึ้น นอกจากนี้ตัวหนังยังสามารถใส่ character ของตัวละครลงไปในการแข่งขันได้อย่างกลมกลืนครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมกำลังหมายถึงความเก๋าเกม ความเจ้าเล่ห์ลูกตุกติก และก็เหลี่ยมที่พกเอาไว้เต็มกระเป๋าของซอนนี่ เช่นเดียวกันกับความมุทะลุ เถนตรง และก็ตะบี้ตะบันจะเอาชนะของโจชัว โดยตัวหนังเนี่ยสามารถหยิบเอาลักษณะนิสัยในการแข่งขันที่ต่างกันของตัวละคร มาใช้เป็นเงื่อนไขในการเอาชนะของพวกเขาได้อย่างชาญฉลาดทำให้ทุกผลการแข่งขัน ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนั้น มันมีความหมายต่อผู้ชมมากยิ่งขึ้น โดยหากจะหาข้อติสักเล็กน้อยก็คือ การที่ตัวหนังเลือกจะใช้ภาพจากกล้องที่ติดอยู่กับตัวรถเป็นหลักนั้น มันก็เป็นดาบสองคมอยู่เหมือนกันครับ เนื่องจากการเล่าเรื่องด้วยภาพนั้น ภาพขนาดกว้างเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งไม่ได้หมายความว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่มีการใช้ภาพกว้างในเรื่องเลยนะครับ แต่หลายต่อหลายสถานการณ์ในสนามแข่ง ผู้ชมเนี่ยถูกทำให้รับรู้การกระทำของตัวละคร ผ่านเสียงบรรยายของโฆษกในสนาม แทนที่จะได้เข้าใจมันจากการเห็นภาพการเคลื่อนตัวของรถแข่งอย่างชัดเจนแบบเต็มคันครับ ซึ่งปัญหาดังกล่าวเนี่ยมันก็มาจากวิธีการที่ตัวหนังเลือกใช้ในการถ่ายทำนั่นเอง นอกจากนี้ F1 The Movie ยังพาผู้ชมไปทำความรู้จักกับโลกของฟอร์มูล่าวันผ่านเรื่องราวที่เกิดขึ้นนอกสนามแข่งด้วย รวมไปถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ถูกใส่เข้ามาเพื่อบอกเล่าเรื่องราว เช่น ความหมายของการโบกธงสีแดงและธงสีฟ้า การเลือกใช้ยางรถชนิดต่างๆ การพัฒนาศักยภาพรถ และการคำนวณหาปัจจัยที่จะสามารถเพิ่มความเร็วมากขึ้น แม้เพียง 0.1 วินาทีก็ตามครับ ไปจนถึงเกมนอกสนาม ซึ่งเป็นโลกของธุรกิจที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์จำนวนมหาศาล อันนำมาซึ่งการหักเหลี่ยมเฉือนคม และการหักหลังกันเพื่อจะครอบครองมันครับ นักแสดงทุกคนของภาพยนตร์นั้นต่างทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี นำโดย Brad Pitt ที่ยังคงเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์และก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยหลงไหลได้ปลื้มไปกับตัวละครของเขาได้อย่างไร้ข้อกังขา ขณะที่ Damson Idris ในบทโจชัวก็นับเป็นคู่ปรับที่ดีทีเดียวครับ เขาสามารถแสดงออกถึงบุคลิกที่หยิ่งยโส และก็มั่นใจในตัวเองจนน่าหมั่นไส้ แต่เมื่อถึงเวลาที่ตัวละครเนี่ยได้พัฒนาและก็เปลี่ยนแปลงไปสู่อีกระดับหนึ่ง เขาก็สามารถทำให้ผู้ชมหลงรักและก็เอาใจช่วยตัวละครได้อย่างแนบเนียนเช่นกัน ส่วน Kerry Condon ก็ได้มอบความน่าดึงดูดให้กับตัวละครอย่างเคทด้วยทั้งจริตจะก้านและความมั่นใจ สำเนียงการพูดที่แตกต่างแต่ไพเราะ และเส้นเรื่องของตัวละครที่ต้องก้าวผ่านอคติทางเพศในวงการแข่งรถ นอกจากนี้เคมีของเธอยังเข้ากับ Brad Pitt ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ ปิดท้ายกันด้วย Javier Bardem ที่แม้จะมีเวลาบนจอน้อยกว่าทุกคน แต่การแสดงที่ดีของเขาก็ทำให้ผู้ชมเชื่อในมิตรภาพอันแน่นแฟ้น โดยเฉพาะในช่วงโมเมนต์ดราม่าของเรื่อง ที่บอกตรงๆครับว่ามันมีอยู่น้อยนิดและก็เบาบางในเชิงของเหตุผล แต่ Javier Bardem เนี่ยก็ได้เปลี่ยนให้มันกลายเป็นฉากที่น่าเชื่อถือด้วยการแสดงที่ดีของเขาครับ โดยสรุปแล้วแม้ว่า F1 The Movie จะเป็นภาพยนตร์ที่ดำเนินตามสูตรสำเร็จแบบแทบทุกกระเบียดนิ้ว ไม่ได้มีอะไรสดใหม่ในเชิงของเนื้อหา และยังแสดงให้เห็นถึงความอ่อนเหตุผลอยู่บ้าง แต่สิ่งที่ตัวหนังเป็นเนี่ยมันก็ยังควรค่ากับการรับชมบนจอขนาดยักษ์อยู่ดีครับ ความบันเทิงที่ตัวหนังมอบให้นั้นมันน่าตื่นตะลึง และก็นับเป็นประสบการณ์การรับชมที่ยอดเยี่ยม ฉากการแข่งรถของ F1 The Movie พร้อมจะทำให้ผู้ชมเนี่ยลุ้นตามในทุกโค้ง จิกเกรงไปกับทุกการเหยียบเบรก กลั้นหายใจเมื่อเกิดอุบัติเหตุ และก็ปรบมือยินดีในทุกครั้ง ที่ตัวละครนั้นสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ โดยส่วนตัวแล้วผมได้รับชมในระบบ IMAX ซึ่งก็ไม่มีอะไรจะแนะนำนอกจากคำว่าคุ้มค่า ทั้งระบบภาพและเสียงที่โรงภาพยนตร์มอบให้ มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยไม่มีวันจะได้รับจากการรับชมคอนเทนต์ผ่านหน้าจอโทรศัพท์ของ Apple อย่างแน่นอนครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง F1 The Movie ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ โอกาสครั้งที่ 2 คือโอกาสในการเอาชนะความกลัวของตัวเราเอง หากโฟกัสเจาะลงไปยังตัวละครนำอย่างซอนนี่ เฮย์สแกนกลางของภาพยนตร์เรื่อง F1 The Movie คือการหวนคืนสู่เส้นทางการแข่งขัน เพื่อตอบคำถามที่ค้างคาอยู่ภายในใจของตัวละครครับ โดยหากย้อนเวลากลับไปเมื่อราว 30 ปีก่อน ซอนนี่เนี่ยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง และก็ขึ้นแท่นเป็นดาวจรัสฟ้าคนถัดไปของวงการฟอร์มูล่าวันครับ เขามีทุกอย่างที่นักแข่งที่ดีควรจะมี เขาเร็ว มีความกล้า บ้าบิน และก็สามารถประเมินความเสี่ยงในทุกการตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ แต่แล้วโชคชะตาก็เกิดเล่นตลก เมื่อซอนนี่นั้นได้ประสบอุบัติเหตุขั้นรุนแรง จนทำให้ตัวเขาเองนั้นบาดเจ็บสาหัส นั่นจึงทำให้คำถามที่ว่า เขาดีพอจะเป็นแชมป์ของโลกใบนี้หรือไม่ กลายเป็นคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ สวนทางกับความเชื่อมั่นในตัวเองของซอนนี่ ที่มันค่อยๆมอดดับลงหลังจากเกิดอุบัติเหตุ เขากลายเป็นคนที่แตกสลาย และไม่สามารถตามหาความหมายในชีวิตได้ เขาเริ่มติดการพนันจนสูญเสียทุกอย่าง ชีวิตคู่ของเขานั้นพุ่งชนกับความล้มเหลว และเปลี่ยนให้เขากลายเป็นคนที่ไม่ลงหลักปักฐาน ก่อนที่เมื่อถึงจุดหนึ่ง ซอนนี่จะสามารถทำใจยอมรับกับความเจ็บปวด และก็ใช้ชีวิตอยู่กับมันได้อย่างปกติสุข เขาเลือกจะผันตัวเองเป็นนักแข่งรถพเนจร และตลอดลงแข่งขันในทุกสนามไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เขาเป็นคนไม่มีสังกัด ไม่มีทีม และไม่สนใจแม้กระทั่งผลแพ้ชนะ เขาสามารถเดินออกจากงานฉลองรับถ้วยรางวัล เพื่อเริ่มต้นค้นหาทัวร์นาเมนต์การแข่งขันใหม่ได้ในทันที แม้ว่าเขาจะมีสิทธิ์เฉลิมฉลองอย่างเต็มที่ เพราะเขาเป็นกำลังสำคัญในการคว้าชัยชนะนั้นมาครองก็ตามครับ โดยตัวหนังได้ทำการตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลานะครับว่า เมื่อสิ่งที่ซอนนี่ทำมาตลอดนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงหรือความสำเร็จ แล้วเป้าหมายในทุกการแข่งขันของเขานั้นคืออะไรกันแน่ ซอนนี่ได้รับโอกาสในการตามหาคำตอบของคำถามนี้ให้มันชัดเจนมากขึ้น เมื่อเขาเนี่ยถูกชักชวนให้กลับไปเป็นนักแข่งระดับฟอร์มูล่าวันอีกครั้ง จึงพอจะคาดการณ์ได้นะครับว่าซอนนี่ไม่ได้กลับมาลงสนามเพียงเพื่อจะพิสูจน์ตัวเอง หากแต่เขาเลือกจะกลับมาเพื่อตามหาคำตอบครับว่า หากเมื่อ 30 ปีก่อนไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้น เขาจะสามารถเป็นที่หนึ่งของโลกได้จริง ๆ หรือไม่ และที่สำคัญก็คือซอนนี่เลือกจะรับโอกาสครั้งที่ 2 ในวันที่เขารู้จักตัวเองดีมากพอแล้วครับ เขารู้ถึงเป้าหมายในการอยู่หลังพวงมาลัย และความงดงามของการเริงรำกลางสนามแข่งรถของตัวเองอย่างชัดเจนแล้ว ซึ่งสำหรับเขาสิ่งเหล่านี้สำคัญกว่าผลการแข่งขันอย่างแน่นอนครับ แม้ว่าในชีวิตจริงของเราเนี่ยน่าจะไม่มีใครมาชวนเราไปแข่งรถฟอร์มูล่าวันเหมือนกับซอนนี่นะครับ แต่ผมเชื่อว่าเราทุกคนนั้นย่อมเคยพุ่งชนกับความล้มเหลว หรือความผิดพลาดในชีวิตกันมาบ้าง และบางครั้งความผิดพลาดเหล่านั้นเนี่ยมันก็ได้สร้างบาดแผลใหญ่ขึ้นภายในใจของเราครับ คล้ายกับคลื่นยักษ์ที่พัดพาให้เรานั้นไกลห่างออกจากที่ทางของตัวเราเอง แน่นอนครับว่าไม่ใช่เราทุกคนที่จะได้รับโอกาสครั้งที่2นะครับ แต่เมื่อมันมาเยี่ยมเยือนเราจริงๆเนี่ยโอกาสเหล่านั้นมันก็มักจะมาในวันที่เราเนี่ยยังไม่พร้อม และเป็นวันที่เราเนี่ยยังคงมีคำถามต่อตัวเองครับว่า เราดีพอสำหรับโอกาสนี้แล้วหรือยัง ดังนั้นการที่ซอนนี่ตัดสินใจรับคำชวนของเพื่อนสนิทอย่างรูเบนเพื่อหวนคืนสนามในฐานะนักแข่งฟอร์มูล่าวันอีกครั้ง มันไม่ได้หมายความว่าซอนนี่เนี่ยมั่นใจว่าเขาจะชนะการแข่งขันนะครับ แต่มันคือการสะสางเรื่องราวที่ค้างคาอยู่ในใจของตัวเองมากกว่า ซึ่งมันก็บอกเราได้เหมือนกันครับว่า การตอบรับโอกาสครั้งที่ 2 ไม่ได้เป็นการการันตีว่ามันจะมีตอนจบที่สวยงามราวกับนิยาย หรือเราจะสามารถแก้ไขความผิดพลาดจากโอกาสครั้งแรกได้โดยสมบูรณ์ แต่ในมุมนึงเนี่ยมันนับเป็นโอกาสที่จะทำให้เรานั้นสิ้นสงสัยในตัวเอง และบางครั้งเพียงแค่การตอบรับโอกาสในการแก้ตัว มันก็เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เกินพอแล้ว ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ